สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมา ชม บ่อเก็บน้ำนะฮะ พื้นที่บ่อเดิม จะเป็นบ่อออกตื้นๆนิดนึง เจ้าของที่อยากได้ให้เก็บน้ำดี ได้เยอะขึ้นหน่อยนะฮะ จึงทำการขุดลอกเพิ่ม พื้นที่บ่อนี้ก็ประมาณ 2-3 งาน เจ้าของบอกให้กดลงไปลึกเพิ่มอีกสักเมตรได้ไหม เราจึงวางแผนนะให้ทำงานแบบรอบเดียวจบเลย ตอนนี้บ่อน้ำก็ เราจะขุดลึกขึ้นด้วยนะฮะ แต่ว่าน้ำ ต้องมาเทตรงหลุมวิทย์นี้ด้วย ครับ มันต้องมีการเฉลี่ยดินครับ คือเอาดินทางลึกเนี่ย ค่อยๆเฉลี่ยไล่ไปหาที่ดอน เพราะว่าตรงที่ดอนนั้นดินน้อย แต่ใช้ดินเยอะเท่ากัน ครับ เราก็ต้องโย พอดินมาพอด้านข้างแล้วเราก็ต้องโยไปช่วยมุม เนี่ย ตอนนี้ก็ เราเริ่มตรงหลุมวิทย์ขึ้นไปนะ ตรงหลุมวิทย์นี่ก็ลึกพอสมควรเลย ต้องมี4 เมตรหรือมั้ง ดินเราจะเอาขึ้นมาเทียบข้างตั้งให้สูง พองามนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเอามาแปะข้างเนี่ย ปริมาตรน้ำที่ได้ก็จะได้เยอะกว่าเดิมไม่เท่าไหร่หรอก เพราะบ่อจะลึกขึ้น แต่ว่าคันบ่อจะใหญ่ คันบ่อจะแคบลง เราจึงแบะคันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งดินขึ้นมาเยอะๆหน่อย เรามานั่งรับชมการทำงานกันฮะ ของเราจะเป็นทีมงานธ.ชัยนะฮะ ทำอยู่ในเขตตัวเมืองฉะเชิงเทราฮะหรือเรียกว่าแปดริ้วนี่เอง รถของผมจะไม่ใช่รุ่นใหม่อะไรมากครับ แต่ว่า ทำไปเรื่อยๆครับเป็นสไตล์รถเก่าของเราเอง เชื่อว่าเพื่อนๆก็ ยังพอมีรุ่นนี้ใช้กันบ้างครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ปลายปี 63 แล้ว อากาศหนาวมาพักเดียวเอง แล้วก็หายหนาวไปอีกแล้ว ตอนนี้ช่วงกลางวันก็แดดร้อนเลย ก็ นั่งดูรถเพลินๆกันไปครับ ถึงแดดจะร้อนแต่ก็ลมเย็น อากาศดีครับ ตักเพลินๆครับคนขับตักเพลินๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆงานดินเหนียวครับ ครึ่งบ่อหลังนี่พื้นจะแข็งแล้วฮะแต่ว่า ครึ่งบ่อแรกเนี่ยตรงช่วงหลุมวิทย์เนี่ยเหลวมากเลยครับ แต่ก็เริ่มทำกันเอาตรงยากๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อน พอมาถึงตรงที่ แข็งๆแล้วก็สบายแล้ว ตรงนี้ก็ อยู่ห่างถนนสายฉะเชิงเทราบางปะกง นิดเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็มองเห็นถนนใหญ่เลย นี่ก็ สองคันนี้บูชสลักก็เริ่มมีหลวมกันแล้ว เดี๋ยวพอเริ่มอีกสักพักก็ต้อง เข้ามาโมดิฟายกันแล้ว รถอยู่กับน้ำกับเลนครับ เป็นปกติเลยดีกว่าของมัน เดี๋ยวเราจะพาไปชม อีกทางหนึ่งนะฮะ นี่ หลักเขียนนี้ก็จะเป็นของ อีกฝั่งหนึ่ง มาชมภาพมุมทางนี้ดิ ดีกว่านะ ดูทางนี้ดูบ่อลึก พอสมควรเลย น่าจะเสร็จครับ อันนี้ก็เป็น อบต.นะฮะ มีที่ทางอยู่ใกล้เรือนเคียงครับ นี่ครับ จะมีท่อระบายน้ำอยู่ข้างหน้า ดินที่ขึ้นมานี่ เหนียวหนึบเลยดีกว่าตอนเนี้ย เราขึ้นไปเดินไม่ได้นั่นเนี่ย ครับค่อยๆใจเย็นๆเนิบๆไป งานก็จะออกมา สบายตาครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปนิดหนึ่งนะ ม้วนเลยดีกว่าดินเดี๋ยวนี้ตักมันมากเลย ตักไม่ค่อยติดบุ้งกี่ด้วยแล้วก็ได้เยอะด้วยครับ ตีจ้วงเน้นๆกันไปเลย เดี๋ยวถ้ามีงานไหนสวยๆ เดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ทุกท่านรับชมอีกฮะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ จาก YouTube ธ.ชัย Truck Japan นะฮะ เป็นกำลังใจให้เราครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ